ก็ความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอกราบระลึกถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ทุกคนที่เคยสอน ทางด้านปริยัติและปฏิบัติมา ซึ่งมันมีพระอุปัชฌายะคือ พระสุภมญาณเถระวัดพระพุทธบาทตากผ้าเป็นต้น อรุณสวัสดิ์ เจริญพร Good morning ตามภาษาอังกฤษ Good morning ตามภาษาเดนมาร์ก Góðan daginn ตามภาษาไอซ์แลนด์ วันนี้มาพบปะกันตอนเช้ามืดนะ กำลังจะทำวัดเช้า ก็ได้มา ธรรมะมาพูดให้ท่านฟัง พอดีเมื่อวานนี้ ได้แชร์เกี่ยวกับโพสต์ เรื่องของการบวช แต่เป็นระยะสั้นๆ 2-3 นาที แต่ว่าวันนี้ จะขอพูดใหม่เพิ่มเติม ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาล เทศกาลสงกรานต์ หรือว่าปีใหม่ไทย วันที่ 13 อีก 2 วัน แต่ว่าปีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอนิจจัง เปลี่ยนแปลงไปแล้ว คือการ จัดงานสงกรานต์ที่รื่นเริงกัน ก็ ยุติ หรือว่าเลื่อนไป ไม่มีกำหนด หรือว่ายกเลิกไปเลย แต่ความจริงแล้ว สงกรานต์เนี่ย เราก็ ถือว่าเป็นวันกตัญญู กตเวทีต่อพระคุณมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย เราจะอยู่ ที่ไหน เราก็นึกถึง และเราก็มากราบ เรียกว่ามาคารวะมาขอขมา มาดำหัวกัน แต่ปีนี้ก็ไม่ให้ออกไปไหน อยู่แต่บ้านใครบ้านมัน เหมือนกับนกอยู่ในกรง ไปไหนไม่ได้ไปได้แต่ก็ต้องไปตามกำหนด ที่ทางการกำหนดไว้ ด้วยเหตุที่เรารู้กัน โควิด -19 เป็นตัวการสำคัญ แต่ก็เราก็มองในแง่ดีว่า ถึงแม้ว่าโรคนี้จะเกิดขึ้นเกิดความเดือดร้อนเสียหายกันมากมายทุกกลุ่ม ทุกวงการ แต่เราก็มีโอกาสที่ได้ หยุดพักงานพักการอยู่กับครอบครัว หรือว่า ไม่ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กันคนละจังหวัด แต่ในสมัยนี้การสื่อสาร การติดต่อกันก็ไม่ยาก ไม่เหมือนสมัยก่อน เราคุยกันได้สนทนากันได้ เห็นกันได้ทั่วโลก ไม่มีขอบเขต แต่อย่างไรก็ตาม กิจกรรมการงานต่างๆก็เป็นเพียงแค่กิจกรรม เป็นเพียงแค่พิธีกรรม แต่พฤติกรรมคือการกระทำนั้น เรา ยังไม่ได้ละทิ้ง ยังทำกันอยู่ ในวงแคบๆก็ยังทำกันอยู่ ฉะนั้นการทำบุญสงกรานต์ ท่านไม่จำเป็นจะต้องไปวันที่13หรือวันที่15อะไรเนี่ย แล้วแต่ว่าเราพร้อมวันไหนเวลาไหนก็ทำได้การทำบุญ รักษาศีลให้ทานรักษาศีลภาวนา เป็นอากาลิโก ไม่จำกัดการหรอก เราจะทำเมื่อไหร่เราก็ทำได้ ทำบุญเมื่อไหร่ก็เป็นบุญเมื่อนั้น ทำบาปเมื่อไหร่ก็เป็นบาปเมื่อนั้น ฉะนั้นเราควรที่จะ หาโอกาสความพร้อมของเราก็ทำบุญ ไม่ต้องไปกันมากมาย2 คน 3 คน แต่กรณีที่ ผ่านมาก็คือช่วง ที่มีการปิดเทอมบ้างอะไรบ้างเนี่ยโรงเรียน โครงการบวช บวชพระภิกขุบวชสามเณรฤดูร้อนอะไรเนี่ยก็ ยกเลิกไปหลายส่วน บางคนก็ น้อยใจว่า ปีนี้ตั้งใจจะบวชให้พ่อให้แม่ซะหน่อย ก็ไม่ได้บวช วาสนาเราไม่มี วาสนาเราน้อย เราจึงไม่ได้บวช ฉะนั้นน่ะเมื่อมีความคิดอย่างนี้ขึ้นมา หลวงลุงเกษม ก็จะขอ ทำความเข้าใจ ทำความถูกต้องให้ว่า แม้ว่าเราไม่ได้บวชกาย แต่เราก็ได้บวชใจ เราบวชใจของเรา การบวชใจของเรานี่สำคัญกว่าการบวชกาย เคยพูดเสมอว่า ลักษณะของการบวชเนี่ย คือ บวชกาย บวชใจ สองอย่าง จะขอขยายความว่า คำว่าบวชนะ ซึ่งแปลว่าเว้น จากความชั่ว เว้นจากบาป เว้นจากอกุศลทั้งหลาย หมายถึงการบวช บางคน บวชใจ ไม่ได้บวชกาย บางคน บวชกายไม่ได้บวชใจ บางคน บวชทั้งกายบวชทั้งใจ บางคน ไม่ได้บวชทั้งกาย ไม่ได้บวชทั้งใจ จะขอขยายความ ข้อความเหล่านี้ บางคน บวชใจ ไม่บวชกาย หมายถึงเป็นฆราวาส เป็นชาวบ้านเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง อยู่ที่บ้านแต่ไม่ได้ไปอยู่วัดไม่ได้บวช แต่ประพฤติธรรมอยู่ที่บ้าน ไหว้พระสวดมนต์เมตตาภาวนารักษาศีลห้าศีลแปด ตามโอกาสสมควร ตั้งอกตั้งใจเหมือนกับเราเป็นนักบวช อันนี้ก็มีจำนวนมากเหมือนกัน ที่เข้ามา เรียกว่าไม่ได้เข้ามาบวชแต่ว่าอยู่บ้านปฏิบัติธรรม เพราะการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมถือศีลอะไรเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับตัวเองผู้ที่ประพฤติธรรมเท่านั้น เนี่ยจึงได้ชื่อว่า บวชใจไม่บวชกาย มีมากมาย ที่ได้พบได้เห็นก็เยอะ นี่สำคัญมาก บางคนบวชกายไม่บวชใจ อันนี้ก็มีเหมือนกัน คือบวชเป็นพระบวชเป็นเณรบวชเป็นชี บวชแล้ว แต่ไม่ได้ทำหน้าที่ของความเป็นนักบวช ไม่ได้ทำกิจวัตรของนักบวช ไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้เมตตาภาวนาไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไร เพียงแค่เอาผ้าเหลืองมาใส่เท่านั้น ยังประพฤติเหมือนกับ ฆราวาสที่ไม่มีศีล เรียกว่า บวช กายแต่ไม่บวชใจ ส่วนมากก็จะเป็นพระที่ มิจฉาชีพคือปลอมบวชไม่ใช่พระจริงเยอะอยู่ บวชกายไม่บวชใจ ไปหลอกลวงผู้อื่น บางคน บวชทั้งกาย บวชทั้งใจ บวชทั้งกายทั้งใจหมายถึงว่าเป็นพระ จริง เป็นเณรจริง เป็นแม่ชีจริง บวชจริงถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย และก็ปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัย กิจวัตรทุกสิ่งทุกอย่าง ทำได้ครบถ้วน ปฏิบัติได้ถูกต้อง เป็นที่น่านับถือเคารพบูชาของคนทั่วไป มีมากมายพระสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน เป็นที่ควรเคารพสักการะบูชา มากมาย นี่เรียกว่า บวชทั้งกาย บวชทั้งใจ ส่วนคนที่ว่าไม่ได้บวชทั้งกาย ไม่ได้บวชทั้งใจ อันนี้หมายถึงฆราวาส ไม่ได้บวชเป็นพระเป็นเณร และเป็นฆราวาสก็ไม่ได้อยู่ในศีลห้า ระรานผู้อื่น เบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนสังคมอื่นด้วยการประพฤติที่ไม่ดี เป็นอันธพาล เดือดร้อนไปทั่ว ขี้เหล้าเมายาเสเพล อยู่ในสังคมไหนก็เดือดร้อนในสังคมนั้น อันนี้ไม่ได้บวชทั้งกาย ไม่ได้บวชทั้งใจ เป็นคนที่เกิดมาแล้ว ถ้าพูดตรงๆตามภาษาเราว่าเสียชาติเกิด ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาแล้ว ไม่ได้เอาหลักธรรมมาปฏิบัติ และก็ไม่มีเสบียงคือบุญ ที่จะติดตามไปทั้งภพนี้ภพหน้าอีก นี่เป็นอันตรพาล เป็นอันตรายต่อผู้อื่นบ้านเมืองสังคม นี่คือไม่บวชทั้งกายทั้งใจ ฉะนั้นสรุปแล้วคือการบวชที่แท้จริงคือการบวชที่ใจ ไม่ได้ใส่ผ้าเหลืองผ้าขาวอะไรหรอก แต่ว่าอยู่บ้านประพฤติถูกต้อง ประพฤติดี ประพฤติงาม เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็ควรแก่การสักการะของลูกหลาน เป็นผู้เฒ่าผู้แก่น่ากราบน่าไหว้ อันนี้แหละคือบวชใจไม่ได้บวชกาย ผู้ที่บวชใจไม่ได้บวชกายนี่ประเสริฐกว่าผู้ที่บวชกายไม่ได้บวชใจ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการบวชที่ใจ คือการงดเว้น เว้นจากบาป เว้นจากอกุศล เว้นจากความชั่วทั้งปวง ฉะนั้นเราควรที่จะเอามาใส่ใจว่าเราไม่ได้บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ แต่เราอยู่บ้านเราปฏิบัติดีก็เหมือนกับการบวช ถ้าบวชมาเป็นพระเป็นเณรแล้วจริง แต่ถ้าไม่ได้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม การบวชนั้นก็ไม่มีค่าอะไร ค่าอยู่ที่ว่าเรามีสมณะสัญญา คือรู้ว่าเราเป็นสมณะ เราควรทำอย่างไร นั่นแหละต่างหากที่เป็นการบวช ทั้งกายทั้งใจ แล้วถ้าหากว่าเรา เข้ามาบวชกายแล้วไม่ได้บวชใจ สู้กับชาวบ้าน ที่เขาบวชใจไม่ได้บวชกายไม่ได้ ฉะนั้น ขอให้ ภูมิใจว่าเราได้บวชใจแล้ว แม้ โครงการบวชจะยกเลิกไปเราไม่ได้บวชตามที่เราตั้งใจ แต่ว่าการประพฤติอยู่ที่บ้านก็ ทำได้ เราละคิดดูสิว่าเวลา เราอยู่บ้านเราประพฤติดีปฏิบัติดี พ่อแม่เห็นเรา ดี กิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนดี วาจาพูดไพเราะอ่อนหวานดี พ่อแม่มีความสุขชื่นใจ เนี่ยไม่ได้บวช แต่ว่าเหมือนได้บวช อันจึงให้ท่านสาธุชนเข้าใจว่าการบวชที่แท้จริงก็คือการบวชที่ใจ งดเว้นบาปงดเว้นอกุศลแม้ไม่ได้ไปเข้าโบสถ์อุโบสถที่ไหนก็ตาม ไม่มีอุปัชฌาย์ก็ตามเรางดเราเองเว้นเราเอง เป็นอุปัชฌาย์ตัวเราเอง มองว่าสิ่งไหนควรไม่ควรเราก็บวชเองฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า สาธุโขปัปปชา การบวชดีนักแล คนไม่บวชไม่ดี คนบวชจึงจะเป็นคนดี จงอย่าเข้าใจผิดว่าคนเป็นฆราวาสไม่ดีไม่ใช่ อาตมาหมายถึงคนที่บวชใจ คนไหนไม่บวชใจคือไม่ดี คือไม่ได้งดเว้นจากบาปไม่ได้งดเว้นอกุศลไม่ดี ถ้าหากว่าเราเป็นฆราวาสชาวบ้านอยู่ แต่ว่าเรารักษาศีลได้ครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ไปลักขโมยของใคร ไม่ไปนอกใจคู่ครอง หรือว่าไม่ไปละเมิดล่วงเกินคู่ครองของผู้อื่น ไม่โกหกหลอกลวง คือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ และไม่เสพสิ่งเสพติดทั้งหลาย มีสุรามีอะไรเป็นต้น เมื่อมีศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว ก็อย่าลืมภาวนา ทำจิตใจให้ผ่องใส เป็นฆราวาสผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามเด็กก็ตามผู้ใหญ่ก็ตาม แม้แต่ ชาติศาสนาใดก็ตาม ถ้ามีการภาวนาทำใจให้สงบ ใจก็จะสะอาดสว่าง นี่ก็เหมือนกับบวชแล้วแหละ นั้นเราทั้งหลายไม่ต้องน้อยใจว่าเราไม่ได้บวชกายไม่ได้เข้าอุโบสถแต่เราประพฤติดีปฏิบัติดีอยู่ไหนก็เป็นบุญ เป็นพระ ก็เป็นบุญเป็นเณรก็เป็นบุญเป็นฆราวาสก็เป็นบุญ แต่ถ้าประพฤติไม่ดี เป็นพระก็เป็นบาปเป็นเณรก็ได้บาปเป็นฆราวาสก็ได้บาปฉะนั้น ความดี ไม่ได้อยู่ที่วัด ความดีอยู่ที่การประพฤติกายวาจาใจของเราให้ดี นั่นแหละคือการบวชตัวเองเป็นอุปัชฌาย์ตัวเอง สอนตัวเองเตือนตัวเอง ดังพุทธประสิทธิ์ที่ว่า อัตนาโจทยตนังจงเตือนตนด้วยตนเอง จงเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตของตนใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนแช่เชือน เตือนตนให้พ้นภัย ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ผู้ชม ผู้ฟัง โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ